สวัสดีครับ ผมสราวุธศรีหราช ส่วนข้างๆ คนสำคัญในชีวิตภรรยาผมครับ
สวัสดีค่ะ เตยค่ะ ตัวแฟนประกอบอาชีพขับรถส่งอาหารไรเดอร์ค่ะ ส่วนเราทำงานประจำ ถ้ามีเวลาว่างก็จะออกไปขับรถเป็นไรเดอร์ส่งอาหารเหมือนกันค่ะ
แต่งงานกันมาสามปีฮะ ก็อยากจะสร้างครอบครัวด้วยกัน มีบ้านสักหลัง เลยนึกถึงธอสเป็นที่แรกครับ
เราได้ดูบ้านจากแอป G H Bank Smart เอ็น พี เอ ค่ะ เป็นแอปบ้านมือสอง เราถูกใจบ้านหลังนี้ค่ะ เลยได้เข้าร่วมประมูลและผ่อนดาวน์กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ จากนั้นพนักงานธนาคารธอสได้แนะนำให้รู้จักโครงการบ้านล้านหลังเพราะดอกเบี้ยถูก
ประจวบกับเอกสารที่เราต้องใช้ครบพอดี ก็เลยได้ยื่นเรื่องกู้กับธอสครับ ผมไม่ได้มีงานประจำทำ เพราะฉะนั้นน่ะรายได้จะไม่แน่นอน แต่ก็ยังโชคดีฮะที่ธอสเปิดโอกาสให้คนที่ประกอบอาชีพอิสระ ตอนแรกก็กังวลฮะ กลัวว่าจะกู้ซื้อบ้านไม่ผ่าน แต่ก็โชคดีมากๆฮะที่ธนาคารอนุมัติผ่านฉลุยฮะ
เตยมองว่าธนาคารธอสเปิดโอกาสให้ทุกคนทุกอาชีพที่อยากจะมีบ้าน มันไม่ใช่เรื่องยาก แม้จะเป็นบ้านมือสอง ไม่ได้ใหญ่โตหรูหรา
แต่มันเป็นความภาคภูมิใจ ผมเชื่อว่ามันเป็นบ้านที่อบอุ่นสำหรับครอบครัวเราครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์